สวัสดีครับ หูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับผมครับวันนี้เรามาเข้าคลิปการพยากรณ์นะครับผมดาวศุกร์ย้ายนะครับผมประจำเดือนพฤษภาคมกันนะครับผมดาวศุกร์นี้ที่เราเลือกคอนเทนต์นี้มานะครับผมมันมีปัจจัยนะครับผมมันจะมีดาวเสาร์นั่นนะครับผมมาตีโกนกันนะครับผมมีปัจจัยอื่นที่จะเข้ามาทำให้ดาวศุกร์ของเรานั้นหมายถึงดาวธาตุน้ำของเรานั้น เกิดการเผาไหม้หายไปอย่างรวดเร็วแต่ละราศีนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับผมครับก่อนจะเข้าไปติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผม
ครับผมมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีกรกฎนะครับผมดาวศุกร์ย้ายประจำเดือนพฤษภาคมนะครับผมดาวศุกร์นั้นก็เป็นดาวธาตุน้ำนะครับผมจะมีการย้ายประมาณวันที่4นะครับผมถึง30พฤษภาคมนี้นะครับผมมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับผม สำหรับชาวราศีกรกฎนั้น ดาวศุกร์ย้ายนี่ ตอบว่าค่อนข้างจะไม่ดีนะครับผมก็เลยรีบมาบอกกันก่อนนะครับผมอ่ะ ดาวชาวราศีกรกฎอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมดาวศุกร์เดิมนั้นอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมเคลื่อนมาเรื่อยๆปุ๊บตอนนี้ดาวศุกร์เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วนะครับผม อ่ะ ดาวศุกร์นั้นเป็นเกษตรของอะไรนะครับผมนี่คือเกษตรของดาวศุกร์นะครับผมอ่ะมาในภพลาภะนะครับวิ่งเข้าวินาศ ภพอะไรเอ่ยอีกอันหนึ่งปุ๊บ1 2 3 4ภพ4พันธุนะครับผม แค่พยากรณ์เรือนก็เหนื่อยแล้วนะครับผม มา พยากรณ์ด้วยเรือนกันนะครับผมอันดับแรกเลยภพวินาศนะครับผมพูดผิดภพลาภะวิ่งเข้าวินาศครับผม การเงินตอนนี้หน่วยค่าใช้จ่ายเยอะนะครับผมสู้ๆกันหน่อยนะครับผมปึ๊บ เข้านี้ค่าใช้จ่ายหนักหน่วงมากมีเกณฑ์ที่จะเหนื่อยมากจริงๆครับอันนี้ครับผมอันดับ2พันธุวิ่งเข้าวินาศอีกมีเกณฑ์นะครับผมและอาจจะต้องขายของเก่ากินมีสมบัติอะไรอาจจะต้องขายกินก็จะบอกกันตรงๆอย่างนี้ โอเคแล้วส่วนมีดาวอะไรที่จรอยู่อีกบ้างนะครับผมดาวที่จรอยู่ตรงนี้ดาวเสาร์ศุกร์เจอเสาร์อีกแล้วผมก็เลยมาบอกชาวราศีกรกฎทุกท่านว่าอันนี้เกณฑ์ไม่ดีมากเลยนะครับปุ๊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 บเขาเรียกตีโกนกันนะครับผมก็ดาวศุกร์กับดาวเสาร์นะครับผมดวงเสาร์ก็คือ การเงินนั้นจะมีปัญหาความรักนั้นจะมีปัญหานะครับผมส่วนความรักนั้นจะมีปัญหานั้นมาจากอะไรอีกหนึ่งอย่างนะครับผม ความเรื่องของความรักนั้น ดาวศุกร์นะครับผมเป็นดาวธาตุน้ำอยู่บน ธาตุลมนะครับผมดาวอันนี้คือเข้าเดือนธาตุลมนะครับผมน้ำกับลมนั้นผสานกันไม่ได้ ต่างคนก็ต่างอยู่ไปนะครับผม ก็คือกลายเป็นว่าจะต้องมี2 part ส่วนชาวราศี ส่วนอันนี้เข้าเกณฑ์ของราศีของเป็นเรื่องของผู้หญิง2คนนะครับผมชาวราศีเมถุนสัญลักษณ์ ผู้หญิง2คนนะครับผมก็ การเรื่องของความรักนั้น เหมือนมาเจอ หลายอย่างหลายคนเกิดขึ้นนะครับผม รักไม่รักไม่เลือกไม่ถูกนะครับผม1ก็ดี2ก็ดีนะครับผม เก่าก็แสนดีใหม่ก็เข้าทีนะครับผมเลือกไม่ได้เลยสักทีหนึ่งประมาณนี้นะครับผมก็เลยจะเกิดความทุกข์กันอีกต่างหาก ดีไม่ดีก็จะกลายเป็นเลิกไปทั้งหมดเจ๊งกันทั้งหมดด้วยนะครับผมก็งานนี้นะครับผม ก็เลยมาเตือนกันไว้ก่อนนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมการเงินก็ไม่ค่อยดีเรื่องของความรักก็ตัดสินใจไม่ได้ ลองดูนะครับผมอย่าให้ปัญหาแบบนี้เกิดนะครับผมหาทางแก้ไว้ล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับผมเรื่องของการเงินก็มีการเซฟวิ่งดีๆครับผมส่วนเรื่องของความรักก็ ตัดสินใจดีๆครับผมอันนี้เป็นเรื่องของการตัดสินใจไม่ได้ปัญหาที่จะเกิดขึ้น ไปไปมาๆก็จะเจ๊งหมดนะครับผมขอให้โชคดีทุกๆท่านครับสำหรับชาวราศีกรกฎครับ
ครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับแต่ละราศีนะครับผม ช่วงนี้นะครับผมช่วงเดือนพฤษภาคมครับก็บอกกันอีกทีนะครับผมระวังไว้เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นกันนะครับผม ครับ ส่งท้ายกันนะครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆนะครับผมที่ให้โอกาสเรามีประสบการณ์มาที่นี่นะครับผมที่เซี่ยงไฮ้นี่นะครับผมครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ